โรงพยาบาลเทพาเป็นโรงพยาบาลขนาด 60 เตียง ได้รับโอกาสจากเครือข่ายพยาบาลเพื่อการควบคุมยาสูบแห่งประเทศไทย สมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยศาสตราจารย์ดร.อรสา พันธ์ภักดี เชิญเข้าร่วมโครงการเลิกบุหรี่แบบ One Stop Service ในงานผู้ป่วยนอก ต้องยอมรับค่ะว่าปัญหาบุหรี่ยังเป็นปัญหาที่สำคัญของเรา พยาบาลในคลินิกฟ้าใสมีเพียงคนเดียว รับงานหลายด้าน ก็ไม่แปลก ถ้าผลงานยังไม่บรรลุเป้าหมาย ผู้ป่วยโรคติดต่อเรื้อรังที่สูบบุหรี่ส่วนใหญ่ยังไม่สะดวกที่จะเข้ารับบริการในคลินิกฟ้าใสไม่ว่าด้วยเหตุผลใด การเพิ่มช่องทางให้เขาเลิกบุหรี่ในงานผู้ป่วยนอกเนี่ยหรือในคลินิกเบาหวาน ความดันโลหิตสูง หอบหืด หรือปอดอุดกั้นเรื้อรัง ที่ต้องนัดผู้ป่วยมารับบริการต่อเนื่องอยู่แล้วเนี่ยน่าจะเป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้ป่วยที่จะช่วยให้เลิกบุหรี่ได้ และใช้ผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริง การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม การพัฒนาบุคลากร การสร้างแรงจูงใจ การสร้างขวัญกำลังใจ การกำหนดเป้าหมายร่วมกัน ใช้ความยืดหยุ่นและสัมพันธภาพที่ดี จะเป็นนกลไกที่เราเลือกใช้ การเริ่มคุยกับทีมครั้งแรกเนี่ยเราชักชวนเขาให้เข้าร่วมโครงการ สื่อสารถึงปัญหาบุหรี่กับโรคของผู้ป่วย แล้วก็วิธีการให้คำปรึกษาแบบสั้นเพื่อการเลิกบุหรี่และเปรียบเทียบให้เห็นว่าเดิมพยาบาลเนี่ยซักประวัติสูบบุหรี่แล้วก็บันทึกในคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว แต่ข้อมูลตั้งแต่ปี 59 ถึงปี 61 เนี่ยมีผู้ป่วยเข้าคลินิกฟ้าใสเพียง 69 คน แล้วก็ไม่มีรายงานการเลิกบุหรี่สำเร็จ เพราะฉะนั้นการให้คำปรึกษาแบบสั้นที่ใช้เวลาไม่เกิน 5 นาทีเนี่ยสำหรับผู้ป่วยที่พร้อมจะเลิกบุหรี่ ถ้าทำสำเร็จผู้ป่วยที่เราดูแลก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ยืดอายุออกไปเป็นโอกาสที่เราจะได้ช่วยผู้ป่วยที่อยู่ในมือเรา โชคดีนะคะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยผู้อำนวยการโรงพยาบาลเทพานายแพทย์เดชาแซ่หลีเนี่ยให้เราอบรมพยาบาลผู้ป่วยนอกเนี่ยให้สามารถให้คำปรึกษาแบบสร้างแรงจูงใจโดยการใช้การสนทนา ซึ่งเรียกว่า motivation interviewing สำหรับผู้ป่วยเบาหวานและความดันโลหิตสูง เพราะฉะนั้นการพัฒนาบุคลากรเรื่องการแนะนำและบำบัดแบบสั้นที่เราจะนำมาใช้เนี่ยก็จะเป็นกลไกที่เราจะนำมาใช้ในการเลิกบุหรี่ในครั้งนี้เนี่ยเราสามารถใช้การเรียนรู้จากคนที่ไปอบรมมาแล้ว แล้วก็ส่งต่อให้กับคนที่ยังไม่ได้รับการอบรม กระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับการใช้วิธีการเพื่อนสอนเพื่อนประสบผลสำเร็จไปในทางที่ดี การสนับสนุนและให้ความสำคัญของผู้บริหารทุกระดับสร้างขวัญกำลังใจให้แก่คนทำงาน แม้ผลงานจะไม่มากนัก ในปีที่ผ่านมาครบ 1 ปีเนี่ยจากคนไข้ 89 คน เราสามารถเลิกบุหรี่ได้ครบ 1 ปีเนี่ยจำนวน 7 คน ก็ถือว่าเกือบ 10% การเลือกบริหารแบบมีส่วนร่วมนะคะโดยกำหนดฉันทามติร่วมกันว่า 1. การดำเนินการให้บริการเลิกบุหรี่เป็นบทบาทสำคัญของพยาบาลงานผู้ป่วยนอก 2. เรากำหนดเป้าหมายร่วมกันว่า ทุกคนเนี่ยจะต้องมีผลงานอย่างน้อยเนี่ย1คนสำหรับพยาบาล1คนหรือ5คนต่อสัปดาห์การดำเนินการแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้เป้าหมายของเราเนี่ยไม่หนักเกินไปสำหรับพยาบาลทุกคนนะคะ เราต้องพยายามปรับระบบที่มีอยู่เดิมเนี่ยให้เข้ากับสิ่งที่เราจะเติมเข้าไปใหม่ให้เป็นเนื้อเดียวกันโดยพยาบาลที่ทำงานเนี่ยจะเป็นคนที่รับผิดชอบเองคิดเองวางระบบเองนะคะหัวหน้าพยาบาลจะทำหน้าที่แค่รับฟังสอบถามชี้แนะสนับสนุนอุปกรณ์เครื่องมือหรือว่ากลไกต่างๆเพื่อจะให้การดำเนินงานเนี่ยเป็นไปในทางที่เราคาดหวัง เมื่อเรามีเป้าหมายร่วมกันไม่ใช้ตัวชี้วัดในการสร้างแรงกดดันทำให้คนทำงานเนี่ยสบายใจขึ้นทำงานวันละเคส2เคสนะคะแล้วก็เก็บเกี่ยวผลงานไปเรื่อยๆวันหนึ่งเขาก็มีผลลัพธ์เป็นไปตามที่คาดหวังนะคะเราได้ทั้งความสุขของคนทำงานแล้วก็คุณภาพชีวิตของผู้ดูแล